เมื่อเทียบกันจัดเหล็กธรรมดากับจัดดามอน จัดดามอนลื่นกว่าเห็นเห็น ความลื่นกว่านั้นมีข้อดียังไง bracket แบบดามอนนะคะ จะมีฝา เปิดปิดได้ เวลาเราใส่ลวดเข้าไปที่ bracket เนาะ ถ้าเป็นแบบคล้องยางเราก็จะเอา O-ring คล้องใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นแบบดามอนเนี่ย พอใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะมีฝาค่ะ สไลด์ชุบปิดล็อกไว้ไม่ต้องคล้องยาง เดี๋ยวหมอมีคลิปให้ดู ดูคลิปแล้วจะเข้าใจ อันนี้ในคลิปนะคะจะเห็นอันนี้คือดามอน มันจะมีฝาคอยเปิดปิด อันนี้หมอใส่ยางแล้วก็ปิดปุ๊บปุ๊บ การที่มีฝาเปิดปิดเนี่ยทำให้ลื่นกว่า อันนี้เป็นแบบติดเหล็กธรรมดาแบบคล้องยางนะคะ อันนี้หมอคล้องยางสีแดงนะคะ เวลาเราดึงฟันนะคะ เราก็ต้องออกแรงเกี่ยวยางแล้วก็ดึงมันจืดมันถึงเคลื่อนได้นะคะ ถ้าอยู่เฉยๆมันไม่เคลื่อนเองนะ อันนี้คือจัดเหล็กธรรมดาแบบต้องคล้องยางนะคะ ส่วนอันนี้คือการจัดดามอนที่หมอบอกว่าดามอนลื่นกว่า อันนี้ไม่ต้องคล้องยางนะคะ จะเห็นว่าห้อยตองแต่งอยู่ ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยก็เคลื่อน ตึ้งตึ้งตึงตึง ตึ้งตึ้งตึงตึงเปรียบเทียบให้ดูใหม่อีกรอบนะ อันนี้จัดเหล็กธรรมดาเขย่ายังไงมันก็ไม่ไป อันนี้จัดดามอนยังไม่ทันเขย่าเลยก็ลื่นแล้ว ก็ขยับแล้ว ลื่นมากนะคะ จัดดามอนลื่นกว่าเห็นเห็นนะคะ ความลื่นกว่านั้นมีข้อดียังไงก็คือแน่นอนลื่นกว่าก็แปลว่าฟันเคลื่อนได้เร็วกว่านะคะ และลื่นกว่า แปลว่าใช้แรงดึงน้อยกว่า แปลว่าคนไข้ก็จะ เจ็บน้อยกว่าด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันระหว่างจัดดามอนนะคะ กับจัดเหล็กคล้องยาง จัดดามอนเร็วกว่า และจัดดามอนก็จะเจ็บน้อยกว่า และจัดดามอนก็อาจจะมาหาหมอได้ห่างกว่า จัดดามอนนะคะมีข้อเสียอย่างเดียวคือ ด้วยความที่มันมีฝาเปิดปิดนะคะ มันจะค่อนข้างทำความสะอาดยาก เพราะฉะนั้นถ้าหากคนไข้คนไหนจัดดามอนอยู่ลื่นๆอย่างนี้ก็จริง แต่ว่าถ้าแปรงฟันไม่ดีมีหินปูนขึ้น เอฟเฟกต์ความลื่นของดามอนจะหายไปทันที ก็คล้ายๆกับจัดเหล็กหรือบางทีถ้าทำความสะอาดได้ไม่ดีอาจจะช้ากว่าจัดเหล็กทั่วไปด้วยซ้ำถ้าหากคนไข้จัดดามอนแล้วมีหินปูนนะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่จัดดามอนจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดอย่างดีนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าหินปูนขึ้นก็จะไม่ได้ผลดีของดามอนนะคะ